ดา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  อีกหนึ่งคำถามมาจากคุณเบื่อมากมายนะคะ บอกว่าจะไปซื้อเครื่องวันพุธแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบตอบให้นะคะ ถามมาเป็นเซตเลยว่า ได้ยินว่าเครื่องร้อนง่ายจริงไหมคะ ถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่จะต้องทำยังไงเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ขอบข้างของเครื่องจะลอกง่ายหรือว่าเป็นรอยร้าวเหมือนโน้ตสามโน้ตสี่หรือไม่ เลนส์กล้องหลังที่นูนขึ้นมาแบบนั้น ถ้าเป็นรอยหรือว่าแตกจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เรามาไล่กันทีละประเด็นแล้วกันเนาะ
อืม
เครื่องร้อน
เครื่องร้อนไม่ร้อนเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดใช้งานหนักหรือว่าชาร์จทิ้งไว้รวมถึงถ้าเอาไปตากแดดก็เครื่องก็อาจจะร้อน ถ้าทอดถ้าต้มถ้าปิ้งเครื่องร้อนแน่นอน แต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ
แบตเสื่อม
สำหรับแบตเตอรี่ของ Note ห้า รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ แต่ว่ายังไม่มีราคาที่แน่ชัดของแบตเตอรี่ออกมาในกรณีที่แบตเสื่อมนอกเหนือการรับประกัน แต่ทั้งนี้อ้างอิงจากราคาของ Galaxy เอส หก ก็อยู่ที่ เก้าร้อย บาท ไม่รวมค่าแรงและก็ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
ขอบเครื่องล่ะ ถ้ามันร้าว
ไม่ร้าวค่ะ วัสดุมันไม่เหมือนรุ่นเดิมนะคะ
เป็นรอยไหม
ไม่ค่ะ ขูดได้นี่ไง ขูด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 
อืมแล้วเลนส์กล้องหลังล่ะ
เลนส์กล้องหลังเนี่ย ค่าอะไหล่เนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท อ้างอิงจากของ Note สี่ ค่ะ ทางนี้ราคายังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ยังไม่รวมค่าแรงช่างนะคะ
โอเคไหม
โอเคอะ